ตอนนี้เนี่ยมาเบิง่งกลับไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆตอนที่เขายังบัตทันใดสำแหล่นี่คือตัวป่าบ้านเป็นตัวน้อยตัวปูใหญ่ปันใดชื่อว่าตัวปูใหญ่ปันใดพาพี่น้องอย่างเบิ่งตัวป,ปูใหญ่ปันใด ประมาณอาจจะประมาณเสาสามเสาสี่นี่ครับกำลังแกะเสือมอกนี่เป็นตัวที่